สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land โฟร์ ทู อีกแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรมาอัปเดตแน่ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ อากาศเย็นๆนะคะลมพัดปลิวไสวนะคะ วันนี้นะคะพบกับเอออนนะคะ เอออนก็จะพามาชมที่นะคะสองร้อยตารางวา ห้าแสน บาทแน่ๆแล้วที่สำคัญนะคะ ติดถนนนี่ติดถนนด้านหลังเนี่ยสวยงามมีคลองน้ำนะคะ มีคลองน้ำนี่ไง ให้ดูบรรยากาศ อันอบอุ่น สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ คุณแม่เปรียวนะคะ มาให้กำลังใจลูกแล้วนะคะ นี่ คุณคะ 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 อยากจะบอก ที่แปลงนี้นะคะ ใครไม่ได้ไปนะคะ โอ้โห จะเสียใจมากนะคะ เสียใจมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีแอมมี่นะคะ วันนี้พี่เอจะพามาชมที่ดินสวยนะคะ ติดถนน <coughs> ถนนกว้างนะคะ ประมาณเก้าเมตรได้ เพราะว่าเขาเพิ่งทำถนนนะคะ เพิ่งทำถนนและก็ยังมีคลองน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนนะคะ โอ้ ก่อนอื่นตามธรรมเนียมค่ะ ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอออนหน่อยนะคะ ให้เอออนหน่อย เดี๋ยวเอขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ เป็นธรรมเนียมเดี๋ยวจะให้ดูหมุนให้ชมบรรยากาศทางเข้าโครงการก่อนนี่ ทางเข้า ติดถนนมีไฟมีน้ำนะคะ เดี๋ยวเอขออนุญาตแชร์ สักครู่ รอสักครู่เดี๋ยวพาไปชมพื้นที่นะคะ ขออนุญาตขออนุญาตก่อน ขออนุญาตโลกต้องรู้นะคะ แปลงนี้โลกต้องรู้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แชร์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 นะคะนี่ แชร์ แชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพา ไปเดินชม บรรยากาศรอบๆนะคะ พื้นที่ พื้นที่รอบๆว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วก็มีแปลงไหนที่ <coughs> ใครเราบ้างนะคะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะก่อนผสม นี่ ทึบทึบ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ข้าวสารนครปฐม นะคะ แป๊บหนึ่ง ที่ดินสวยนะคะ ที่ดินสวยสูงด้วยนะคะ สูงด้วยอันนี้ให้ชม นะคะ ไปก่อนเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อน นะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะ โอเคพอคร่าวๆสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะสวัสดีทุกคนที่แชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้พามาชมที่ดินสองร้อยตารางวา ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทเท่านั้นนะคะถูกมากเพราะอะไรเพราะอะไรมีถนนด้านหน้านี่ติดด้านหน้านะคะติดถนนนะคะนี่ถนนลาดยางค่ะท่าน กว้างเก้าเมตรเก้าถึงสิบเมตรเพิ่งทำใหม่สดๆร้อนๆนะคะมีเสาไฟด้านหน้านะคะมีเสาไฟด้านหน้า มีน้ำท่าน นะคะมีคลองน้ำด้านหน้านะคะนี่สุดยอดเลยนะคะสุดยอดเลยแปลงนี้นะคะแปลงนี้นะคะทั้งหมดนะคะมีทั้งหมดสิบเจ็ด ล็อกสิบเจ็ดล็อกนะคะแบ่งเป็นล็อกละสองร้อยตารางวานะคะตอนนี้ก็คือด้านหน้าเนี่ยจองเต็มแล้วนะคะจองเต็มแล้ว และที่สำคัญทุกคน สำคัญมากค่ะคุณขาคุณขาสำคัญมากค่ะถนนในเข้าไปในโครงการนะคะกว้างสิบสองเมตรค่ะโอ้โหใครทำแบบนี้ไปลองไปดูเลยไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะนี่ถนนกว้างสิบสองเมตรค่ะคุณ มีที่ไหนเขาทำกันคะมีที่นี่ที่เดียวโอ้โหมีที่นี่ที่เดียวนะคะนี่ แปลงนี้นะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะที่เอ๋แผนไปตรงนี้จองเรียบร้อยแล้วนะคะแบ่งแปลงเรียบร้อยแล้วรอโฉนดอย่างเดียวนะคะและแปลงนี้แปลงนี้มีคนจองมีคนจองตรงนี้นะคะเอ๋ทำไว้ให้หนึ่งไร่กว่าหนึ่งไร่หนึ่งงานติดถนนด้านหน้าและเอ๋แถมให้อะไรรู้ไหมคะเอ๋วางท่อนะคะวางท่อให้แล้วก็ทำถนนทางเข้าด้านหน้าให้ด้วยเนี่ยของแถมโคตรคุ้มอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ นะ นี่นะคะและที่สดๆร้อนๆที่เอ๋จะมาอัปเดตนั่นก็คือเราได้ปักหมุดแบ่งแปลงอะไรเรียบร้อยแล้วเพิ่งผ่านไปหนึ่งวันสดๆร้อนๆนะคะแล้วเดี๋ยวที่จะเห็นต่อไปนั่นคือเอ๋จะมากั้นแนวนะคะกั้นแนวให้เพื่อนๆนะคะให้ได้เห็นว่าอ๋อล็อกของฉันอยู่ตรงไหนฉันจะจองตรงไหนจะทำทำเลตรงไหนจะทำอะไรจะสร้างบ้านทำสวนทำร้านค้าตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้เห็นนะคะเอ๋จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะสวัสดีพี่ดุจดาวนะคะอ่านะคะวันนี้พามาชมสองร้อยตารางวาห้าแสนและถนนตรงนี้ นะคะถนนตรงนี้มีการตัดสินใจแล้วนะคะว่า เราจะทำถนนให้นะคะลาดยางมาตอยให้นะคะและวางท่อด้านข้างโอ้โหคุณถ้าคุณไม่จองนะคะคุณไม่มาซื้อที่แปลงนี้นะคุณถือว่าพลาดพลาดมากๆเพราะว่าที่แปลงนี้นะคะสูงเท่ากับถนนแถมยังการเดินทางสะดวกมากใครอยู่นครปฐมกำแพงแสนละแวกใกล้เคียงกาญจนบุรีอู่ทองนะคะอ่าอ่าที่ไหนอีกอะสุพรรณนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางเลยก็ว่าได้นะคะเดินทางไป กรุงเทพนะคะกทมแค่ประมาณหกสิบกิโลนะคะหกสิบกิโลบางบัวทองนะคะนี่ใกล้มากนะคะและยังสามารถไปกาญจนบุรีได้นะคะนครปฐมได้อยู่ตรงกลางและใครที่รู้จักโรงเรียนการบินกำแพงแสนนะคะที่แปลงนี้อยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนการบินนะคะตรงนี้ อ่านี่ที่สวยมากนี่ด้านหน้าติดถนนค่ะคุณ โอ้โหสุดยอดนะคะมีเสาไฟ มีเสาไฟน้ำประปาถึงแล้วค่ะมีคลองน้ำด้วยนะคะ นี่ตรงนี้จะขึ้นบ้านเร็วๆนี้นะคะจะขึ้นบ้านเร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นบ้านสวยๆมีร้านค้าอะไรแน่นอนนะคะเดี๋ยวได้เห็นนะคะ เหลืออีกไม่กี่แปลงแล้วเหลืออีกไม่กี่แปลงแล้วนะคะแล้วก็จากหนึ่งไร่นะคะ จากหนึ่งไร่ตรงนี้นะคะมีจองเพิ่มนะคะอันนี้วางมัดจำมาแล้ววางมัดจำมาแล้วนะคะติดกับแปลงด้านหลังนะคะวางมัดจำมาแล้วนะอ่าแล้วก็จะมาวันเสาร์นี้อีกสามแปลงนะสามแปลงนะคะคุ้มมากโหมารัวๆเลยมารัวๆเลยโคตรคุ้มนะคะโคตรคุ้มมากนะคะมารัวๆเลยลูกค้ามารัวๆเลยนะคะสองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาที่สูงนะคะมีการถมอะไรเรียบร้อยแล้วทำถนนกว้างสิบสองเมตรโอ้ยคุ้มคุณคะโอ้โหขนลุกพูดแล้วขนลุกโอ้โหนะนี่ นะคะ คือเดี๋ยวเอจะมาทำนะคะมาปักให้เห็นแนวนะคะให้เห็นแนวเพราะว่าอันนี้เจ้าหน้าที่นะคะรังวัดที่ดินเพิ่งมาปักหมุดให้นะคะเดี๋ยวเอจะทำแนวให้นะคะใครที่สนใจเข้ามาชมที่ดินก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะอย่าให้พลาดเพราะว่าใครไม่จองนะคะบอกโอ๊ยคุณเอเดี๋ยวรอนู่นนี่นั่นโอ้โหคุณคะเวลามันออกมาจริงๆอะคุณไม่ทันเนาะค่ะหมดก่อนเชื่อเอนะคะจองก่อนมาคุยราคาได้คุยเรื่องโอนเรื่องที่เรื่องจะทำนู่นทำนี่มาคุยกับเอได้เลยนะคะมาคุยกับเอได้เลยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนเพื่อนๆนะคะที่อยู่นครปฐมละแวกใกล้เคียงนะคะกำแพงแสนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะที่ดินสวยนะคะติดถนนมีน้ำมีไฟพร้อมทำถนนในโครงการให้อีกนะคะโหคุ้มมาก คุ้มมากนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะวันนี้พามาชมที่สวยๆนะ ที่ด้านหลังนะคะเหมาะมากที่ด้านหลังเหมาะมากมันจะมีแปลงหนึ่งเดี๋ยวเอจะอาจจะส่งเอ่อเอารูปมาให้ชมนะคะด้านหลังเนี่ยเป็นแปลงมีแปลงหนึ่งที่สวยมากนะคะติดถนนสามด้านเลยนะคะ นี่สุดยอดมากนะคะแปลงนี้ นะโอ้โหนี่ถนนกว้างสิบสองเมตรเราจะเทยางมะตอยให้นะคะคุยเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพิ่งมาดูหน้างานเมื่อวานนี้เองนะคะแล้วก็รอใบเสนอราคาอย่างเดียวนะคะใครไม่มาแปลงนี้ถือว่าพลาด พลาดมากนะคะพลาดมากนะคะแบ่งเรียบร้อยแล้วแบ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือน่าจะประมาณทั้งหมดสิบเจ็ดแปลงนะคะเหลือน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปลงได้ เจ็ดแปดแปลงประมาณนี้ค่ะพี่ยิ้มสวัสดีค่ะพี่ยิ้มฝากแชร์หน่อยพี่ยิ้มนะคะฝากแชร์หน่อยนะคะเดี๋ยวจะมาวางมัดจำอีกประมาณสามแปลงนะคะ สามถึงสี่แปลงอ่าประมาณวันเสาร์นะคะอ่านะคะตอนนี้สวยมากนะคะเดี๋ยวจะเห็นทำถนนนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะทำล็อกนะคะให้เห็นเป็นแนวล็อกนะคะ สวยงาม สวยงามมากนะคะ โห ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครอยู่นครปฐมละแวกใกล้เคียงสามารถมาชมที่ดินจริงได้เพราะเดินทางสะดวกมากนะคะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนการบินนะคะใครที่เดินทางไปสุพรรณบ่อยๆนะคะไปอู่ทองนะคะเส้นนี้จะผ่านนะคะผ่านนะคะไปกรุงเทพนะคะนครปฐมใกล้นะคะเดินทางใกล้สาธารณูปโภคครบครันนะคะน้ำไฟครบนะคะโอ้โหไม่ไม่รู้จะคุ้มไม่รู้จะคุ้มไปไหนแล้วอะคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วอะค่ะไม่มีแล้วจริงๆนะโอ้โหสุดยอดนะคะแปลงนี้ แน่นอนมากนะคะนี่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอออนจะเอาออกนะคะออฟฟิศนี้เพราะว่าตอนแรกจะมาทำออฟฟิศเอ่อเป็นสำนักงานนะคะแต่ว่าตอนนี้โดนจองไปก่อนพอแบ่งเสร็จก็โดนจองเลยนะคะเร็วมากนะคะเร็วมากถึงบอกว่าใครมาจองก่อนนะคะได้ที่สวยก่อนนะคะได้ที่สวยก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะเพราะว่าเอไม่ได้แบ่งนะคะโอ้ยต้องขายข้างหลังก่อนนะ ต้องอะไรเอแล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าชอบแปลงไหนจัดแปลงนั้นเลยนะ นี่สวยงามให้ดู คร่าวๆอันนี้กำลังจะทำถนนนะคะเราก็เลยใช้รถดันไว้นะคะอันนี้ นะ เดี๋ยวเอจะทิ้งเบอร์ไว้ให้หน้าไลฟ์นี้ใครสนใจนะคะที่ดินอยากมาชมที่ดินการเดินทางสอบถามด้านอื่นๆนะคะเรื่องการโอนการจองนะคะหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่จะวางท่อจะเดินไฟยังไงอะไรยังไงนะคะสอบถามเอได้เลยเดี๋ยวเอจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ไลฟ์นี้นะคะโอเค นะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะคะให้มาให้มาชมที่นะคะที่เอ่อเราได้อัปเดตนะคะล่าสุดเมื่อวันสองวันนี้นะคะให้ให้มาชมว่ามีการอัปเดตอะไรไปบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวพอเริ่มมีหลักเขตแนวเขตนะคะเอกก็จะมาไลฟ์ให้ชมอีกอีกครั้งหนึ่งถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเอมาได้เลยเอทิ้งเบอร์ไว้ที่ไลฟ์นี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่สิบไร่กันต่ออีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเอจะมาไลฟ์อีกนะคะใครที่ต้องการที่ดินนะคะเป็นสิบไร่นะคะสิบไร่เดี๋ยววันนี้มาชมกันว่าเป็นยังไงแบบไหนติดถนนไหมมีไฟไหมเดี๋ยวมาดูกันในไลฟ์ต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่เข้ามาชมเอแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เอนะคะวันนี้ขอไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ